สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมารีวิวใบใหม่ของ Ladybug นะครับแล้วก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับครับและนี่ก็จะเป็นใบ Ladybug BT2 นะครับก็คือ Blade Trainer เวอร์ชัน2 นั่นเอง ก็เป็นใบซ้อมนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยถ้าจะเทียบก็คือตรงนี้ครับจะเป็นช่วงคม นะครับแล้วก็ตรงที่มีด้านหยักหลังใบฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นหลังใบที่ไม่คมนั่นเองนะครับ ในส่วนของวิธีการซื้อนะครับตัวนี้เนี่ยจะมาแยกเดี่ยวก็คือขายเฉพาะใบเลยนะครับดังนั้นต้องมี Ladybug ก่อนใครที่ มีอยู่แล้วก็สามารถมาสั่งเฉพาะใบได้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนใบของ Ladybug กันครับอย่างแรกเราก็ ขันน็อต Ladybug ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ผมอยากแนะนำนิดนึงว่า เวลาเราขันน็อตเนี่ยครับน็อตฝั่งไหนให้เราจำไว้ด้วยอย่างเช่นน็อตตัวนี้เนี่ย มาจากด้านขวาผมก็จะแยกไว้ฝั่งขวาครับ อย่างตัวนี้มาจากฝั่งซ้ายผมก็จะแยกไว้ฝั่งซ้ายนะครับเวลาที่เราแกะประกอบเนี่ยผมแนะนำว่า อะไรอยู่ฝั่งไหนประกอบกับเข้าฝั่งนั้นจะดีที่สุดนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็ สามารถถอดออกได้เลยวิธีการถอดออกนะครับใช้ไขควงเนี่ยครับหรือว่าอาจจะหาอะไรเล็กๆเนี่ย จิ้มลงไปเบาๆครับน็อตมันก็จะเลื่อนออกมาในลักษณะนี้ โอเค ปึ๊บแล้วเราก็ดึงด้ามออกมาครับ เสร็จแล้วก็จะมีแหวนรอง2ตัวนะครับ แล้วก็บุชชิ่งนะครับจะอยู่ด้านในใบแล้วก็ ค่อยๆดึงออกมา แยกไว้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเราก็ทำเหมือนกันครับก็ จิ้มเอาออกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงด้ามออก แหวนรอง2อันนะครับหน้าหลัง แล้วก็บุชชิ่ง ก็ อันนี้ก็จะเป็นใบตัวเดิมของ Ladybug นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็เอาใบใหม่มาครับ แล้วก็เอาทุกอย่างใส่กลับเข้าไปอันดับแรกก็คือใส่บุชชิ่งเข้าไปก่อนครับ แนะนำว่าให้ทำทีละ ข้างก็ได้นะครับใส่บุชชิ่ง ใส่แหวนรอง ปึ๊บ ใส่ด้ามครับ เวลาใส่ด้ามก็ใส่ตอนปิดไว้ในลักษณะนี้ นะครับ ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ ไว้ค่อยขันที่หลังได้นะครับ ต่อมาอีกด้านหนึ่งครับทำเหมือนกันเลยใส่บูชชิ่งครับ ใส่แหวนรองหน้าหลัง ปึ๊บ แล้วก็ ประกบด้ามเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ ใส่น็อตตัวเมีย ปึ๊บ ทีนี้เราก็แค่ขันน็อตฝั่งตัวผู้ครับกลับเข้าไป เวลาขัน บีบด้ามไว้นะครับ เพื่อให้น็อตอีกฝั่งหนึ่งไม่หมุนตามนั่นเอง ขันให้แน่นนะครับ โอเค ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ เวลาเราขันจะเห็นว่ามือเราเนี่ยเลอะอันนี้ครับเป็นคราบเป็นฝุ่นเป็น ผงของตัวอาลูเนี่ยครับเวลาเสียดสีกันซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นในทุกเล่มนะครับในงานแท้ในทุกแบบที่เป็นเหล็กเนี่ย มันก็จะมีคราบดำๆอยู่นะครับก็สามารถล้างออกได้นะครับไม่ได้มีผลอะไร โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปเล่นสั้นๆกันครับ
ครับจบไปแล้วสำหรับการเปลี่ยนใบใหม่แล้วก็รีวิวใบตัวใหม่สำหรับ Ladybug นะครับซึ่งใบเนี่ยตอนนี้ครับยังไม่มีจำหน่ายแต่ว่าสามารถทักเข้ามาจองได้ที่เพจ Flipsmile นะครับซึ่งคาดว่าจะผลิตเสร็จเนี่ยประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Flipsmile นะครับแล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ